สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามชมข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ครับมาเบิ่งครับโจรใจบาปครับงัดกุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าหินซิวตำบลชนุมานอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับกวาดเงินไป 20,000 บาทครับโดยมีพระอาจารย์ประยุนกิติปัญโยครับเป็นเจ้าอาวาสได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าให้การว่าครับยามมื้อเช้าครับก็จะออกไปบิณฑบาตประจำครับก็กลับมาครับเห็นกุฏิถูกงัดครับ ถือการตรวจเบิ่งทรัพย์สินครับกับกวาดเงินไป 20,000 บาทครับเงินหายไปเงิน 20,000 บาทนี่เพิ่งเบิกมาใหม่ๆครับเบิกมาใหม่ๆเพื่อว่าจะนำมาเป็นจ่ายค่าไฟและก็ทางวัด ได้ปรับปรุงครับค่าใช้จ่ายอื่นๆครับนี่ก็ถูกโจร หัวขโมยอันขโมยไปในครั้งนี้ลักไปในครั้งนี้จึงได้แจ้งไปยังฝ่ายบ้านเมืองครับแจ้งไปยังสถานีตำรวจภูธรครับสภ.ชนุมานครับโดยมีพันตำรวจเอกโชคลลินสุภาวรัตน์ผู้กำกับการสภ.ชนุมานเพิ่นก็ได้มอบหมายให้พันตำรวจตรีครับพรชัยพุทธไทยสงฆ์ครับสารวัตรสอบสวนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับที่เกี่ยวข้องออกมาตรวจสอบที่เกิดเหตุและเก็บหลักฐานเพื่อจะติดตามคนร้ายหรือหัวขโมยมาดำเนินคดีรับโทษครับต่อไป